ในตอนที่แล้วเราได้ปูพื้นฐานเกี่ยวกับควอนตัมคอมพิวเตอร์ว่ามันต่างจากคอมพิวเตอร์ทั่วไปอย่างไร พูดถึงแนวคิดของคิวบิต superposition และ entanglement วันนี้เราจะพาคุณก้าวต่อไปสู่คำถามที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือควอนตัมคอมพิวเตอร์ทำอะไรได้จริงในโลกยุคปัจจุบัน และทำไมบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกจึงให้ความสนใจเทคโนโลยีนี้มากเป็นพิเศษ แม้ควอนตัมคอมพิวเตอร์จะยังอยู่ในช่วงการพัฒนา แต่ศักยภาพของมันกำลังเปลี่ยนทิศทางของหลายวงการ และสิ่งที่น่าจับตามองที่สุดคือ ความสามารถในการแก้ปัญหาที่คอมพิวเตอร์ทั่วไปไม่สามารถจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่ง การแตกการคละรหัสขั้นสูง cryptography ข้อมูลส่วนตัวของเราในโลกดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต การส่งข้อความส่วนตัว การล็อกอินเข้าสู่ระบบ หรือแม้แต่ความลับของรัฐบาล ล้วนขึ้นอยู่กับการคละรหัส ในปัจจุบัน ระบบคละรหัสที่ใช้กันแพร่หลายเช่น อาร์ เอส เอ และ อี ซี ซี อาศัยหลักการที่ว่าการแยกตัวประกอบของจำนวนประชุม ขนาดใหญ่นั้นใช้เวลานานมาก เช่น ถ้ามีตัวเลขที่ประกอบด้วยจำนวนประชุม สามร้อย หลัก แม้แต่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็อาจต้องใช้เวลานานหลายพันปีในการถอดรหัส แต่ควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่ใช้ Shor's algorithm สามารถแยกตัวประกอบเหล่านั้นได้ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ในเชิงทฤษฎี นี่หมายความว่าเมื่อควอนตัมคอมพิวเตอร์มีความสามารถมากพอ มันอาจสามารถเจาะระบบความปลอดภัยของข้อมูลโลกทั้งใบได้ รัฐบาล สถาบันการเงิน และบริษัทยักษ์ใหญ่จึงไม่สามารถมองข้ามความเสี่ยงนี้ได้ จึงเกิดสิ่งที่เรียกว่า post quantum cryptography หรือการออกแบบระบบความปลอดภัยใหม่ ที่สามารถต้านทานการโจมตีของควอนตัมคอมพิวเตอร์ได้ล่วงหน้า สอง การจำลองโมเลกุลและวัสดุในระดับควอนตัม quantum simulation ถ้าเราสามารถจำลองโมเลกุลในระดับอะตอมได้อย่างแม่นยำ เราก็จะเข้าใจปฏิกิริยาเคมี สร้างยาใหม่หรือออกแบบวัสดุใหม่ได้เร็วขึ้นหลายร้อยเท่า ตัวอย่างเช่นการค้นพบยารักษาโรคอัลไซเมอร์ หรือวัคซีนชนิดใหม่ ปัจจุบันอาศัยการทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าในห้องแลบ ต้องใช้เวลาหลายปี บางทีเป็น สิบ ปี และอาจล้มเหลวกลางทาง แต่ควอนตัมคอมพิวเตอร์สามารถจำลองโครงสร้างของโมเลกุล รวมถึงการโต้ตอบของอิเล็กตรอนกับพันธะเคมีได้ตรงกับความเป็นจริงมากขึ้น เพราะมันไม่ได้จำลองโดยประมาณ แต่สามารถเลียนแบบธรรมชาติของธรรมชาติได้โดยตรง บริษัทอย่าง Pfizer Merck และ Roche เริ่มทำงานร่วมกับทีมควอนตัมของ IBM Google และ D-Wave ในการทดลองจำลองยาและวัสดุที่ซับซ้อน เช่น โปรตีน เอนไซม์ หรือวัสดุสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมชนิดใหม่ สาม การวางแผนและการจัดการทรัพยากร Optimization ปัญหาที่เรียกว่า optimization problem คือ ปัญหาที่ต้องหาคำตอบที่ดีที่สุด ภายใต้ข้อจำกัดมากมาย เช่น ต้นทุน เวลา หรือปริมาณที่จำกัด ตัวอย่างง่ายๆ เช่น การจัดเส้นทางขนส่งของรถบรรทุกหลายคันคัน การจัดเวลาเครื่องบินในสนามบินขนาดใหญ่ หรือแม้แต่การจัดวางสินค้าในคลังขนาดใหญ่ของ Amazon ปัญหาเหล่านี้มีตัวแปรนับล้าน และมีวิธีแก้หลายแสนแบบ แต่เราต้องการวิธีที่ดีที่สุด คอมพิวเตอร์ทั่วไปต้องใช้เวลาไล่ตรองไปทีละแบบ แต่ควอนตัมสามารถได้หลายแบบพร้อมกัน และคัดกรองคำตอบที่ดีที่สุดได้เร็วกว่า บริษัท Volkswagen เคยใช้ควอนตัมคอมพิวเตอร์ของ D-Wave จำลองการจราจรของรถแท็กซี่ในเมืองปักกิ่ง เพื่อวางแผนเส้นทางที่ลดระยะทางรวมทั้งหมด และลดการจราจรติดขัดได้ สี่. การพัฒนาปัญญาประดิษฐ์และ Machine Learning หรือ AI ระบบ AI ต้องการข้อมูลจำนวนมาก และต้องใช้เวลาในการฝึกโมเดล ควอนตัมคอมพิวเตอร์สามารถช่วยให้การฝึกโมเดลเกิดขึ้นเร็วขึ้นผ่านกระบวนการที่เรียกว่า Quantum Kernel Quantum Classifier หรือ Variational Quantum Circuit ตัวอย่างเช่น Google กำลังพัฒนาโมเดล AI ควอนตัมที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูล เสียง ภาพ และภาษาธรรมชาติได้เร็วกว่าเดิมหลายเท่า จุดเด่นของ AI ควอนตัมคือมันสามารถสำรวจพื้นที่ข้อมูลที่ซับซ้อน โดยไม่ต้องผ่านทุกจุดเหมือนคอมพิวเตอร์แบบเดิม ซึ่งจะช่วยเร่งการเรียนรู้ของโมเดลที่ใช้ข้อมูลมหาศาล เช่น จี พี ที หรือโมเดลแปลภาษา ห้า. การเงิน คำนวณความเสี่ยง และพอร์ตการลงทุน quantum finance ตลาดการเงินคือระบบที่มีความผันผวนสูง ตัวแปรมากมายและความไม่แน่นอนเต็มไปหมด ธนาคารและบริษัทหลักทรัพย์ต้องใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์เพื่อประเมินความเสี่ยง กำหนดราคาสินทรัพย์ และสร้างพอร์ตการลงทุนที่มีประสิทธิภาพ ควอนตัมคอมพิวเตอร์สามารถประเมินสถานการณ์ทางการเงินจำนวนมหาศาลได้พร้อมกัน จำลองความน่าจะเป็นในระดับที่คอมพิวเตอร์ทั่วไปต้องใช้เวลานานหลายวัน บริษัทอย่าง Goldman Sachs และ JPMorgan กำลังทดสอบโมเดลควอนตัมสำหรับการกำหนดราคาอนุพันธ์ ซึ่งต้องใช้การจำลองความน่าจะเป็นแบบซับซ้อนสูง หก. การสร้างตัวเลขสุ่มที่แท้จริง True Randomness แม้จะฟังดูเล็กน้อย แต่ตัวเลขสุ่มคือหัวใจของทุกระบบความปลอดภัย การจับสลากระบบลอตเตอรี่ และแม้แต่การทดลองทางวิทยาศาสตร์บางชนิด ต้องใช้ตัวเลขสุ่มที่ไม่สามารถคาดเดาได้อย่างแน่นอน คอมพิวเตอร์ทั่วไปจำลองตัวเลขสุ่ม โดยใช้สูตรคณิตศาสตร์ ซึ่งจริงๆแล้วไม่สุ่มจริง และอาจถูกคาดเดาได้ แต่ควอนตัมสามารถสร้างตัวเลขสุ่มแท้จริง จากกระบวนการที่ไม่สามารถทำนายไว้ลงได้ ตามหลักฟิสิกส์ของควอนตัม สิ่งนี้ช่วยยกระดับความปลอดภัยของระบบดิจิทัลในอนาคต เมื่อดูจากกรณีใช้งานทั้งหมดจะเห็นว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์มีจุดแข็งในปัญหาที่ หนึ่ง ซับซ้อนสูง สอง มีทางเลือกจำนวนมหาศาล และ สาม ต้องการประมวลผลที่เร็วและแม่นยำมาก นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม Google IBM Amazon Microsoft รวมถึงหน่วยงานของรัฐในสหรัฐจีนและยุโรป ถึงลงทุนมูลค่าเป็นพันล้านดอลลาร์ในเทคโนโลยีควอนตัม มันไม่ใช่แค่การแข่งขันเรื่องเทคโนโลยี แต่เป็นการแข่งขันเพื่อเป็นผู้นำโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในตอนต่อไปเราจะพาคุณไปสำรวจว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์จะเปลี่ยนชีวิตประจำวันของเราอย่างไร และถ้าเราเป็นคนธรรมดาไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ เราควรเริ่มเตรียมตัวอย่างไรบ้าง